สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน จุดจบสายแข็งหนุ่มกะลาแอดมิดด่วนต้องนอนให้น้ำเกลือ ถึงกับต้องเปลี่ยนที่นอนจากบ้านไปแอดมิดนอนให้น้ำเกลือที่โรงพยาบาลกันเลยทีเดียวครับสำหรับนักร้องชื่อดังหนุ่มกะลานพสินแสงสุวรรณแต่ที่ต้องเข้าโรงพยาบาลครั้งนี้แฟนเพลงไม่ต้องเป็นห่วงว่าจะเป็นโควิดหรือว่าโรคร้ายแรงเพราะเจ้าตัวเขียนแคปชั่นว่าเปลี่ยนที่นอนสักพักแพ้อาหารนิดหน่อยเราเพื่อนๆทั้งในและนอกวงการก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วยความเป็นห่วงทั้งยังขอให้หายไวๆอีกด้วยอย่างไรทางทีมงานก็ขอให้หนุ่มกะลาหายไวๆนะครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ